นี่นะครับ กุ้งแช่น้ำปลาทุกคนยั่วๆนะครับ กินอยู่หลังน้ำตกทุกคนกินอยู่หลังน้ำตกนะครับ โอ้โหดู ดู
อุ้ยเอาแจ่วแดงมาลูก
ราดหมดเลย พันเม็ดทุกคน
ไม่ใช่ให้เข้ากัน
พริกพันเม็ดพริกพันเม็ดโอ้โหจวดมาก
อันเนี้ย ไปเล่มาชิม
เอาเลย
อื
เป็นยังไงบ้าง
ม อืมอืมอืม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม My Pelay นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำกุ้งแช่น้ำปลาทุกคนกุ้งแช่น้ำปลานะครับ เดี๋ยว My Pelay จะแกะให้ดูนะเพิ่งมาจากทะเลใหม่ ๆ เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับโอ้โห ตัวมันใหญ่มาก เดี๋ยว My Pelay จะแกะให้ดูนะครับ ไปกันเลยอ้าวกันเลย
แกะ
ยังไงแกะแบบนี้นะ
เออ
ปึ๊บ
นั่นแหละ
หัวแบบนี้ โอ้ มันขาวมากเลยเนาะ
เนื้อใสมาก
ทะเลจีนใต้
เนื้อกุ้งใสมากค่ะสวยมาก
โอ้สวยมาก
เอาไปดักปลาได้อีกแล้วเนี่ย
เอาหัวมันไปดักปลาเนาะ
อืม
ตัวใหญ่มาก ตัวละขีด Hello How are you? Are you okay?
โอ้ทำแล้ว
กุ้งแช่น้ำปลาวันนี้
แล้วเราก็จะมาทำการผ่าหลัง
ใช่
ครับผมผ่าหลังก่อน
เพื่อให้เอาขี้มันออก
ผ่าหลังเพื่อเอาขี้ออก
โอ้ตัวใหญ่มากเป้งเลย
โอ้โหตัวมันใหญ่มาก
โอ้แซ่บเวอร์
ดูนะครับ ผ่าหลัง ผ่าหลังเป็นๆ
ไม่ใช่ผ่าหัวนะครับผ่าหลัง
นี่
ว้าว กุ้งประมาณเท่าไหร่คะ
1 กิโล
เหรอ
ใสมากกินค่ะ
ค่ะใช่
เราต้องทำ
เราอยากแซ่บ
รวดเร็วแล้วก็ สะอาดรวดเร็วค่ะ โอเค
โอเค
เดี๋ยวไปล้างนะคะก็ล้างแช่ด้วยโซดานะคะ
ล้างด้วยโซดานะครับ แล้วก็น้ำแข็ง
ก็น้ำแข็งใส่
ก้อนหนึ่งทุกคน มันจะกรอบนอกนุ่มใน เหมือนไก่ย่าง5 ดาวเลยแหละ
อุ้ยทำไมมันเป็นฟองอ่ะ
มันก็เป็นฟองสีโซดา
ก็ใช่ไงก็เลยถามไง ไม่ใช่แฟบนะ
ค่ะ ให้เอาซันไลต์ใส่นะคะข้างใน จะได้หอมๆค่ะจะได้ไม่คาว
<laughs>
โอเคค่ะแช่สักพักนะคะ
โอเค
แช่ไว้สักครู่
ประมาณ10 นาทีทุกคน โอ้น่ากินมากกะหล่ำ
สวยค่ะ
น้ำมันเยอะนะเมื่อคืนฝนตก
สวยมาก
หรือว่าจะไปไหนเนี่ย
นี่นะครับ
ไปเล่นมาไปด้วยกันไปด้วยกันเพราะว่าวันนี้ก็จะเอามอเตอร์ไซค์กันไปหมดเลย เดี๋ยววันไหนว่าจะไปทำคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไก่แบ้อยู่ ดูวิธีเรียงเขานะ
หั่นแบบมีฝีมือมาก ระดับเซฟ5 ดาวเลย
มาอยากมาก่อนเราก็เลยอยากมาทำเพราะมันอร่อย
ดูกุ้งแช่น้ำปลาทุกคน
เตรียมครับวาง
นี่ก็ได้ประมาณ
โอเค
8 นาที ไปนะครับ
เรียบร้อย
นี่คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดทุกคน
แซ่บเวอร์นัว
จวดมากจวด
เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเลย ใส่กันเลยทีนี้
เดี๋ยวค่ะอ้าว เดี๋ยวก่อน
นี่คือน้ำจิ้มสูตรพี่มายานะครับ สั่งได้นะครับ มาดามมายาน้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยั่วมากน่ากินมากดู
แต่ไม่
นะครับ นี่น้ำจิ้มทุกคน นี่นะครับพี่มาอยากจะราดน้ำพริกลงไปโอ้โห
อย่างนี้เลยนะคะ
ดูนะครับโอ้โห ดูนะครับ น่ากินมาก นี่ คำละตัวเลยเนาะ
เชฟที่เราไม่ใส่จานเพราะอะไรเพราะเราจะไปกินที่ป่านะคะ
ไปกินที่น้ำตกทุกคน
กินที่ป่า ที่เราไม่ใส่ไง
โอ้โห
โอ้ยเอาแจ่วแดงมาลูก
ราดหมดเลย พันเม็ดทุกคน
ไม่ใช่ให้เข้ากัน
พริกพันเม็ดพริกพันเม็ด
อันนี้ โอ้เลิศ
โอ้โหเลิศ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเป็นอันเสร็จสับแล้วนะคะ
เรียบร้อย
เสร็จสับทุกคน
เหลือ กระเทียมแต่ไม่มีค่ะ
เหลือกระเทียมแต่ไม่ได้หั่น
อ่ะ พี่ตาลองซิมดูสักตัวหนึ่ง
ต้องชิมด้วยเหรอ
ครับผมตัวนึง
โอ้
เอาดูเอาดูเอาเลยเลย
ยจวด
โอ้โหจวดมาก
ไปเล่นมาชิม
เอาเลย เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
ออกมาไปได้ไปชิม
อร่อย อ่ะ
เกลือไปชิม
โอเค
ตัว
โห ดูนะครับ
วาง
ดู
โอ้โหพริก ว้าว เวอร์วัง
สุดยอดทุกคน นี่นะครับ กุ้งแช่น้ำปลาทุกคนยั่วๆนะครับ กินอยู่หลังน้ำตกทุกคนกินอยู่หลังน้ำตกนะครับ โอ้โหดู ดู กินได้ทั้งตัวเลย เอา โอ้ กุ้งสดสดกุ้งสดสด
แสบท้องได้ปะ
สุดยอดทุกคน กุ้งแช่น้ำปลา
3, 2, 1, let's go!